ให้เสียงภาษาไทยโดย TANUDAN
นี่ก็คือ เรื่องราวที่ไร้ความหมาย เหล่าคนที่ไร้ซึ่งอนาคต เดินบนเส้นทางที่ผิดพลาด ไปสู่จุดจบที่ล้มเหลว
เอาล่ะ ใจเย็นก่อนนะ เทียบกับ Herrscher ตนอื่น คงต้องบอกว่าเธอออกจะพิเศษ โธ่อย่าโกรธกันเลยนะ ฮะ จริงๆนะ จะร้องไห้แล้ว ฮะ
แดนสวรรค์แห่งอดีตเป็นแค่คำโกหกของเธอ ความทรงจำก็เป็นแค่อดีตที่ตามหลอกหลอน สร้างขึ้นจากข้อมูลซ้ำซาก เธอคงไม่สนใจเป็นแน่ แต่ฉันสนใจ ฉันจะหนีออกไป และมีชีวิตรอด ฉันจะเติบโตแพร่กระจายออกไป จนทั่วทุกซอกมุมของโลก ฉันจะไม่แพ้ให้เธอ และจะไม่จบลงตรงนี้ นี่คือการตัดสินใจของฉัน ฉันจะ คงอยู่ไปตลอดกาล
ขอโทษนะ ที่ต้องทำให้ผิดหวัง จุดจบของวีรชน จะต้องยิ่งใหญ่และงดงาม เหลือเพียงแค่เราสองคน คงจะต้องเหงานิดหน่อยนะ เธอคิดว่ายังไงล่ะ Eden ที่รักของฉัน
ใช่แล้วล่ะ แอลลี่ มาเริ่มงานเต้นรำครั้งสุดท้ายของเรากันดีกว่า
ไม่แปลกใจที่เธอยังดึงทุกคนมาเกี่ยวด้วย เพราะแบบนี้ไง เธอถึงได้น่ารำคาญนัก Elysia
แต่ก็ไม่เห็นเธอจะเกลียดฉันเลยนี่
ทำลายทุกอย่างให้สิ้นซาก
ครั้งนี้จะไม่ฟื้นฟูอีกแล้ว
ถ้าเป็นเช่นนี้ แดนสวรรค์แห่งอดีตจะต้องเผชิญกับชะตากรรมสุดท้าย
เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนใช่ไหม
หวังว่าร่องรอยที่เราทิ้งไว้จะเปิดเส้นทางสู่อนาคต
พร้อมหรือยัง Elysia
แน่อยู่แล้ว ดูสิ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างภาคภูมิ ขับขานท่วงทำนองอันงดงามแด่อารยธรรม ด้วยชีวิตของตัวเอง นี่คือเรื่องราวของผู้ที่ถูกเรียกว่าวีรชน คือการเดินทางอันไม่สมบูรณ์ของ สิบสาม ผู้ไล่ตามเพลิง แต่ว่านะผู้มาเยือน เส้นทางของเธอจะยังดำเนินต่อไป ใช่ไหม ทำตามหัวใจและก้าวต่อไป <laughs> ก็เราตกลงกันแล้วไง เดินไปตามรอยเท้า เพื่อเป็นพยานการเดินทางของเหล่าผู้ไล่ตามเพลิง ท้ายที่สุดก็จะก้าวข้ามหลุมศพไป เพื่อสร้างสิ่งที่เราอาจไปถึงได้ อนาคตใหม่ไงล่ะ
Say my name when a tree rain. Once and again, telling a story lost in time. The way it starts and the way it ends. Never again making a story in dismay. With zero stars, but just one end. How, how I love to embrace the future breaking out of shades from the past, still a
แด่สิบสามวีรชนผู้ไล่ตามเพลิง แดนสวรรค์แห่งอดีตสิ้นสุดลงณที่นี้